สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกๆท่านครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับเสือหลงสามเล่าในวันที่ 5 สิงหาคม 2565 พบกันเช่นเคยนะครับ ในรายการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศพม่าครับ ครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับ จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับ ข่าวก็เป็นข่าวการสู้รบกันนั่นเองนะครับ ในวันนี้ก็เกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ เรามาเริ่มที่แรกกันก่อนนะครับ ที่รัฐฉานเหนือจังหวัดจอกเมนะครับ ได้มีกลุ่มกองกำลัง PDF เข้าไปโจมตีกองทัพพม่าที่ลาดตระเวนตามพื้นที่นะครับ และเกิดการปะทะกันอย่างหนักนะครับ ได้มีฝ่ายกองทัพฝ่ายมินอ่องได้เข้าไปปิดล้อมหมู่บ้านของพี่น้องประชาชน ไม่ให้พี่น้องประชาชนเข้าออกในหมู่บ้าน เพราะว่าฝ่ายมินอ่องจะได้ใช้เฮลิคอปเตอร์มาทิ้งระเบิดลงตามพื้นที่ที่มีค่ายของกองกำลัง PDF ประจำการอยู่ในหมู่บ้านยานาตากี ที่ได้มีกองกำลัง PDF กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ลาดตระเวนและปฏิบัติการอยู่ในหมู่บ้านสองหมู่บ้านนะครับ ก็ได้มีฝ่ายกองทัพมินอ่องและทัพมาต่อ 373 นะครับ ก็ได้เข้าไปดัก ได้ปิดล้อมหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนห้าหมู่บ้าน ไม่ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าออกในพื้นที่นะครับ เรื่องของการบาดเจ็บและการเสียชีวิตของกองกำลัง PDF และฝ่ายกองทัพพม่า ตอนนี้ก็ได้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบและให้ข่าวอยู่ครับ เรามาเริ่มที่กองสกายกันก่อนนะครับ ที่ได้มีการปะทะและเกิดการกระหน่ำยิงกันกับกองทัพมินอ่องอย่างต่อเนื่องนะครับ หลายๆวันทับกันแล้วก็ไม่สามารถยุติการยิงกันได้ ถึงมาในวันนี้ในพื้นที่ทางตะลานนะครับ ก็ได้ลงมาทางฮาคานะครับ ก็เกิดขึ้นตั้งแต่เช้านะครับ ก็ได้มีการสู้รบกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ และในพื้นที่ภาคสกายนะครับ ลงมาทางปะเลนะครับ ก็มุ่งหน้าขึ้นไปทางยามาโกงนะครับ ก็ได้มีการปะทะกันกับกองทัพพม่า และกองกำลัง PDF กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน และ YDF และ CDF นะครับ สามกองกำลังร่วมกันโจมตีกองทัพมาต่อที่ได้ลาดตระเวนตามพื้นที่ของปยาโกงนะครับ ก็ได้มีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายกองทัพมาต่อของลูกน้องมินอ่องก็ได้เสริมกำลังพลเข้ามาสี่กองกำลังทหารประมาณ 700 กว่านายนะครับ ที่เข้ามาล้อมพื้นที่เยอู ลงมาทางพื้นที่ของเยชาเกียวนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่ามุ่งหน้าเข้ามาทางโคกกู และพายานพาหนะมา 30 กว่าคันนะครับ เข้ามาล้อมในพื้นที่ของมะกวยนะครับ ทำให้ทางในพื้นที่รัฐสกายที่ได้เป็นกองกำลัง PDF ลาดตระเวนและกระจายกองกำลังกันอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็ได้มีการวางแผนเข้าไปโจมตีและซุ่มยิง ในพื้นที่ทหารลูกน้องมินอ่องเข้ามาปักหลักเริ่มเอาว่าพี่น้องประชาชนเป็นค่ายของกองทัพตับมาต่อหรือลูกน้องมินอ่องนะครับฝ่ายลูกน้องมินอ่องนะครับที่ได้เสริมยานพาหนะจำนวนมากเข้ามาปักหลักในพื้นที่และในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่ปยากงนะครับ ก็ได้เป็นรถของกองทัพพม่าเต็มไปหมดนะครับ ก็ได้มีฝ่ายกองกำลังพี่น้องประชาชนเข้าไปจู่โจมตีทำให้ขบวนรถของกองทัพพม่าที่ได้จอดอยู่ในหมู่บ้านถูกไฟไหม้ไป 10 กว่าคันนะครับ ในเวลาประมาณ 13 นาฬิกา 51 นาที และมีทั้งสองฝ่ายได้กระหน่ำยิงกันเป็นระยะระยะนะครับ ฝ่ายกองทัพมาต่อหรือกองกำลังลูกน้องมินอ่องก็ได้เข้ามาลาดตระเวนอีกในหมู่บ้านของปยากงนะครับ ก็ได้มีการปะทะกันเกิดขึ้นอีกนะครับ เราลงมาที่ทางกะเรเมียวนะครับ มุ่งหน้ามาทางมงยานะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องหรือทัพมาต่อ 304 นะครับ ก็มีการเสริมกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องและยิงปืนคอเข้ามาในพื้นที่ของเรเมียวนะครับ ก็ทำให้ทหารกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้เสียชีวิตไป 3 รายและระบาดเจ็บอีก 7 รายนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพทัพมาต่อ 347 ยิงปืนคอเข้ามาและใช้เฮลิคอปเตอร์ยิงใส่ในหมู่บ้านของพี่น้องชาวบ้านนะครับ พี่น้องประชาชนก็ได้อพยพออกจากพื้นที่กันทั้งหมดนะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายนะครับ ไม่ได้รับบาดเจ็บและไม่มีการเสียชีวิตนะครับ เพราะว่าฝ่ายพี่น้องประชาชนได้อพยพออกจากพื้นที่ไปหมดแล้วนะครับ แล้วเรามาต่อที่รัฐคะขิ่นนะครับ ที่เป็น KIA ได้มีการปะทะกับกองทัพพม่าอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ฝ่ายกองทัพรัฐขิ่น พี่น้องชาวรัฐขิ่น KIA ก็ได้กระหน่ำยิงทหารพม่าที่ได้เสริมขบวนยานพาหนะขึ้นมาทางเมืองโกนะครับ แล้วไล่ลงมาทางน้ำหมัดตี ลงมาทางแม่น้ำสองนางนะครับ ก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลัง KIA ได้ดักยิงและซุ่มโจมตีทหารลูกน้องมินอ่องหล่าย ทัพมาต่อ 505 นะครับ ก็ได้เสียชีวิตไปในพื้นที่ของแม่น้ำสามนางนะครับ ก็มีศพทหารของลูกน้องมินอ่องหล่ายอยู่ 8 นาย และระบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับ ฝ่ายกองกำลังรัฐขิ่นก็ได้เสริมกำลังมุ่งหน้าขึ้นมาทางแม่น้ำสองนางนะครับ ได้ตั้งเป้าให้ลักซุ่มยิงและซุ่มโจมตีลูกน้องมินอ่อง หรือกองทัพมาต่อ 432 อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่จะบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของ KIA นะครับ ก็ได้เกิดการปะทะและยิงกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาต่อกันที่รัฐมอญก็ได้มีกลุ่มพี่น้องประชาชนนะครับ ได้ปะทะกับกองทัพพม่าลูกน้องมินอ่องนะครับ ก็ได้มีการซุ่มโจมตีด้วยสไนเปอร์ของกองกำลัง PDF ที่รัฐมอญนะครับ ฝ่ายกองทัพพม่าที่ได้เสริมขบวนมาตามภาคพื้นดินและมาตามหุบเขาและแม่น้ำต่างๆ ก็ได้ถูกกระหน่ำยิงเสียชีวิตคาห้องน้ำ 4 รายและบาดเจ็บ 8 รายครับ ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่รัฐมอญนะครับ ที่ได้แยกกลุ่มกันมาปักหลักที่รัฐมอญ 180 นายนะครับ เข้าไปล้อมกองทัพของลูกน้องมินอ่องหล่าย ตับมาต่อ 797 นะครับ ก็ได้มีการปะทะกัน 3 ชั่วโมงกว่านะครับ แล้วฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่รัฐมอญก็ได้แยกย้ายออกจากพื้นที่และได้รับบาดเจ็บ 2 รายนะครับ เรามาที่ในรัฐกะเหรี่ยงกะยาก็ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพทัพมาต่อของลูกน้องมินอ่องเช่นกันนะครับ ฝ่ายกองทัพมาต่อไล่ขนยานพาหนะเข้ามา 8 คัน ไล่มาเจอทุ่นระเบิดที่ดักเอาไว้ล่วงหน้า 3 วันนะครับ เพราะว่าปกป้องพี่น้องประชาชนในรัฐกะยาเข้าไปร่วมกองกำลัง KNDF ของพี่น้องกะเหรี่ยงแดง เข้าไปกระหน่ำยิงทหารกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ได้ขนยานพาหนะเข้ามาในพื้นที่ 8 คันนะครับ ก็ทำให้ลูกน้องมินอ่องและเสียชีวิตอีก 3 รายและระบาดเจ็บ 2 รายนะครับ ฝ่ายลูกน้องมินอ่องหล่ายก็เลยหนีออกจากพื้นที่ หนีโหซุกโหซนนะครับ แล้วหลังผ่านไป 2 ชั่วโมงกว่านะครับ ได้มีเฮลิคอปเตอร์ของลูกน้องมินอ่องเข้ามาตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุ และในหมู่บ้านของแม่น้ำน้อยในพื้นที่รัฐกะยานะครับ ก็ได้มีฝ่ายลูกน้องมินอ่องเข้ามาลาดตระเวนและตรวจสอบตามที่เกิดเหตุและการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ ฝ่ายลูกน้องมินอ่องก็ได้ใช้ปืนกลยิงมาตามพื้นที่และตามป่าต่างๆ ยิงขู่กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและชาวกะเหรี่ยง KNDF ไล่ร่วมกันซุ่มโจมตีและเล่นงานของลูกน้องมินอ่องอยู่อย่างต่อเนื่องนั้นทำให้ฝ่ายมินอ่องไล่ตึงเครียดอย่างหนักนะครับ เพราะว่ามีการสูญเสียเป็นประจำทุกวันนะครับ ฝ่ายมินอ่องนั้นไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ เพราะว่ามีการปราบปรามและการพยายามที่จะกวาดล้างชาติพันธุ์ต่างๆ ที่มีในประเทศก็ถือว่ายากขึ้นนะครับ ถึงมาในวันนี้ก็ไม่สามารถปราบปรามได้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติแค่นี้ก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆ ท่านนะครับ สุดท้ายก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ทราบข่าวดีๆ ที่อัปเดตมาใหม่ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ